หนองหานหลวง บึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน มีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางกิโลเมตร ในตำนานความเชื่อเกิดจากการต่อสู้ระหว่างพญาสุรอุทกกับกองทัพธนมูนาค จนเมืองล่มสลายกลายเป็นหนองน้ำใหญ่ แต่เมื่อเรามองหนองหานในมิติทางวิทยาศาสตร์ หนองน้ำแห่งนี้เกิดจากปรากฏการณ์ธรณีวิทยาที่เรียกว่าหลุมยุบ มีการค้นพบหลักฐานการตั้งชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ภายใต้ชื่อวัฒนธรรมบ้านเชียง ที่มีอายุกว่า สามพัน ปี ตำนานเมืองหนองหานล่ม การต่อสู้ระหว่างคนกับพญานาค พบพัฒนาการของวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของบรรพชนในยุคอดีตได้อย่างชัดเจน
เรามานั่งอยู่ริมหนองหาน หนองหานเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของโลกยุคดึกดำบรรพ์หนองหานสมัยก่อน ถ้าเราย้อนกลับไปถึงยุคเมโสโซอิกก็คือประมาณสองร้อยกว่าล้านปีที่แล้ว เราเคยเป็นทะเลมาก่อนครับ แล้วจากการเป็นทะเลดินแดนแถวนี้กลายเป็นที่สะสมของเกลือเมื่อทะเลหายไปเกลือก็เข้ามาแทนที่เกลือก็ถูกสะสมไว้ใต้ดินเนี่ยจำนวนมาก
อืม ครับ ครับผม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า rock salt ก็คือเป็นหินเกลือ นานๆเข้าฝนตกลงมา
ครับ
หินเกลือเหล่านั้นเนี่ยก็ถูกน้ำฝนละลาย
ลงข้างล่าง
ทำให้เกิดรูขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน
อืม
แผ่นดินก็เลยยุบลงไป
อืม
นักโบราณคดีนักธรณีวิทยาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าหลุมยุบ
หลุมยุบ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า sinkhole
ซิงโฮ
พอยุบลงไปปุ๊บน้ำฝนก็เกิดการกัดเซาะเป็นลำน้ำต่างๆเนี่ยไหลมาลงตรงนี้
อืมครับ
ก็กลายเป็นบึงขนาดใหญ่
ครับ
ที่เป็นน้ำจืดแล้วคราวนี้
ครับผม
เป็นบึงน้ำจืดปรากฏการณ์อย่างนี้เนี่ยก่อให้เกิดระบบนิเวศตามธรรมชาติมากมาย
อืม
เกิดสัตว์น้อยใหญ่บริเวณนั้นตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ทีมงานของเราอาจารย์วรวิทย์จำได้ไหม
ครับผม
สิบปีที่แล้วเนี่ยเราไปเดินป่าแถวปราสาทภูเพก
ครับผม
เราได้ค้นพบฟอสซิลขนาดขา ยาวเท่าขาพบฟันไดโนเสาร์ตอนนี้ก็ยังเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์
ครับผม
แล้วก็พบโครงกระดูกเป็นชิ้นๆเนี่ยอีกเยอะแยะ
ครับผม
พบซากฟอสซิลของหอยของเต่าเกล็ดปลาเยอะแยะไปหมด
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นการยืนยันได้ว่าจังหวัดสกลนครเป็นดินแดนที่สามารถย้อนกลับไปได้ถึงยุคดึกดำบรรพ์
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้ภาษาไทยเขาใช้คำว่าบรรพชีวินวิทยา
ครับผม
นะก็คือการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโลกในยุคเป็นร้อยร้อยล้านปีไม่ไม่ใช่ยุคประวัติศาสตร์นะเป็นยุคก่อนลงไปดึกดำบรรพ์
ครับผม ครับผม ครับผม
หนองหานในวันนี้ เป็นดังอู่ข้าวอู่น้ำเป็นดังเส้นเลือดใหญ่ ยังทำหน้าที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวจังหวัดสกลนครต่อไป ลุยผ่านเลน ร่วมเรียนรู้อดีตเพื่อเข้าใจในปัจจุบันไปพร้อมกันครับ